เหตุการณ์ที่จังหวัดสกลนครนะครับผู้ชายคนนี้ฮะถูกยิง ปรากฏว่าคนยิงนั้นนะฮะอาจจะมีเรื่องคับแค้นใจอ้างว่าผู้ตายเนี่ยมาสนิทกับคนในครอบครัวเขามากจนเกินไปเหตุเกิดในพื้นที่บ้านดงน้อยตำบลดงมะไฟตัวเมืองสกลนคร 5 โมงเย็น 3 มีนาคมครับตำรวจโรงพักดงมะไฟไปตรวจสอบ พบร่างผู้ตาย นอนอยู่หน้าห้องน้ำภายในบ้านหลังที่เกิดเหตุนะฮะมีแผลถูกยิงด้วยลูกซองเข้าบริเวณเอวชายโครงด้านขวากระสุนลูกซองชนิดแบบลูกปลายครับทะลุทรวงอกด้านขวา 7-8 รูผู้ตายทราบชื่อนะฮะชื่อนายเทอมหรือว่านายก่ำ อายุ 51 ปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านคนก่อเหตุชื่อนายพลศักดิ์หรือว่านายช้างอายุ 47 ปีเป็นเจ้าของบ้านครับเขารอมอบตัวนะฮะแล้วก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองอีกด้วย สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคนก่อเหตุอ้างว่าคับแค้นใจ หลังจากเห็นหลักฐานในโทรศัพท์ที่ผู้ตายแชทคุยกับเมียเขาหลายรอบก็เลยใช้ปืนลูกซองเล็งจากบนบ้านที่ชั้น2ซึ่งผู้ตายตอนนั้นเนี่ยยืนอยู่หน้าห้องน้ำชั้นล่างแล้วก็ยิง ทีมข่าวไปที่วัดบ้านดงน้อยสามัคคีธรรมครับได้คุยกับเมียของผู้ตายนางทิพวรรณบอกว่า ช่วงเที่ยงวันที่เกิดเหตุ3 มีนาพายุลมพัดแรง ผู้ตายก็ไปช่วยผู้ก่อเหตุตัดกิ่งไม้เพราะเหมือนเขาก็รู้จักกัน เสร็จงานก็มานั่งดื่มกันต่อทั้งสองสนิทกันเป็นเพื่อนกัน จากนั้นได้ยินเสียงดังฮะ ได้ยินเสียงดังคล้ายๆเสียงปืนให้หลานเนี่ย ไปดูด้วยกันฮะ เห็นภาพก็คือผู้ตายถูกยิงนอนอยู่หน้าห้องน้ำไม่คิดว่าคนเป็นเพื่อนกันจะทำกันแบบนี้ส่วนที่คนก่อเหตุอ้างว่าผู้ตายเนี่ยไปแชทคุยกับเมียของคนก่อเหตุ เมียผู้ตายบอกว่าไม่เชื่อ เพราะว่าไม่ได้มีหลักฐาน มีแต่คำร่ำลือจากชาวบ้าน และถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เมียคนก่อเหตุออกมาชี้แจงออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยว่าจริงเท็จหรือไม่อย่างไร ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับแชท ที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างเมียคนก่อเหตุกับตัวของผู้ตายคุยกันตั้งแต่ช่วงกันยายนปี 67 วันที่ 18 กันยา 67 ฮะ ลองดูแชทนะครับ เมียของคนก่อเหตุเนี่ยส่งข้อความว่าโทรกลับบ่ได้เพราะอยู่กับบักช้างก็คือตัวของคนก่อเหตุที่ชื่อเล่นชื่อช้าง
ค่ะ
แล้วก็มีการโทรคุยกันสั้นๆฮะนี่คือช่วงกันยาแชทเดือนตุลาคม ลักษณะข้อความอะฮะคล้ายๆว่าเหมือนมีการนัดแนะกันหรือไม่อย่างไรอย่างเช่นข้อความในแชทที่ปรากฏ ผู้ตายบอกว่าลงมาหาหน่อยเมียคนก่อเหตุถามว่าอยู่ไหนผู้ตายตอบกลับไปว่าเห็นไหม แบบนี้เป็นต้น นี่นะฮะ แต่ก็ยังไม่ยืนยันนะว่าแชทนี้จะเป็นการบอกถึงความสัมพันธ์เชิงลึกซึ้ง ได้มากน้อยขนาดไหนใช้เป็นหลักฐานได้หรือไม่อย่างไรก็ต้องรอการตรวจสอบด้วย ทางด้านพี่สาวผู้ก่อเหตุครับนางเลขอายุ59บอกว่าปกติน้องชายเป็นคนดีแล้วก็เป็นที่พึ่งพาของคนในครอบครัวไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ก็ไม่รู้รายละเอียดเลย ถึงขั้นที่ว่าน้องไปหยิบปืนแล้วเล็งลงมายิงจากบนบ้านลงมาด้านล่างเนี่ยปกติน้องชายไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวเธอเสียใจเหมือนกันนะที่น้องไปฆ่าคนตายส่วนตัวของน้องก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย ขณะที่ตำรวจนั้นนะครับคุมตัวคนก่อเหตุไปสอบเพิ่มเจ้าตัวสารภาพอ้างว่าจับได้ว่าผู้ตายกับเมียของเขาแอบแชทคุยกันนานแล้ว แล้วเป็นแชทในลักษณะเชิงชู้สาวพอเห็นแชท เคยคุยกับเมียและเคยคุยกับผู้ตายแล้วว่าหยุดได้ไหมพฤติกรรมเหล่านี้ แต่เขาก็ยังอ้างว่าคนตายยังแอบติดต่อเมียเขาหลายครั้งด้วยความคับแค้นใจก็เลยก่อเหตุ คนก่อเหตุอ้างแบบนี้ฮะ
อยู่กับหลาน
คือคุณพี่ดูแชทแล้วค่อนข้างจะโมโหใช่ไหมครับก็เลยบันดาลโทสะ ตอนนั้นคิดอยู่นานไหมครับที่ยิง ชั่ววูบเลย
จริงๆเห็นบอกว่าแชทนี้เราเห็นตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว
ครับผม มาคุยกับรายละเอียดแล้ว นะครับ
อืม มันเห็นตั้งแต่เดือนตุลาแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
แปลว่าเราเก็บมาตลอด
คือให้รายละเอียดนั้นคุยกับ
อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็รอฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมจากทุกฝ่ายด้วยนะฮะเพื่อความเป็นธรรม
ตอนนั้นคิด
ตำรวจเนี่ยจะแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับผู้ก่อเหตุคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ